คุณคิดถึงความฟินของคู่นี้หรือไม่
บ้านด้วยกัน
หรือจะเป็นความจิ้นกระจายของคู่นี้
ไม่ไป
ทำอะไรคุณครับเนี่ย
หรือจะเป็นความฮาแบบนี้ล่ะ
มันเป็นไปก็ได้หรอกใครจะเอาข้างในเจ้าเลย
แม้แต่ความดราม่าน้ำตาตกในแบบนี้
แกหักหลังฉันได้ยังไง ฉันไว้ใจแกนะหมวย และทุกคนก็ไว้ใจแก
หากคุณยังคงคิดถึงพวกเขาเหล่านี้อยู่ อดใจรอเอาไว้ เพราะเร็วๆนี้ได้มันแน่ กับบันทึกการแสดงสดละครเวทีนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร เรื่อง Final Destiny แม่นเวอร์ เธอใช่ไหม
เองได้ไหม ว่าต้องเป็นเธอ สรุปเลยได้ไหมให้เธอรักกัน ฉันอยู่ตรงนี้ เธออยู่ข้างๆพอดี ฉันก็เลยสรุปเป็นเธอก็แล้วกัน จริงๆก็อยากพบคนในความฝัน แต่สายตามันเห็นแต่เธอคนนี้ บอกฉันให้รู้ที เธอหรือเปล่าจะมีใจหรือไม่มี ช่วยฉันทีนะความรัก
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
คุณนั่นแหละทำบ้านของคุณเนี่ยวิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือมาชนผมกาแฟใส่เสื้อ
ฉันเจ็บนะคุณ
คุณเห็นว่ามันเลอะ
เฮ้ย ฉันเจ็บ
ขอโทษดีว่า
ก็ปล่อยก่อนก็ได้
ไม่ปล่อย